เดี๋ยวเราจะเอาขวดไปเผามันเฮ้ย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 จระเข้เฮ้ย ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง
You Story ใช่ วันนี้เราจะมาเล่นเกม SCP นะครับ วันนี้เราจะมาทดลอง SCP นะครับ เราจะมาดู SCP ว่ามันจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย
ใช่ค่ะ ก็จะมีห้องหลายห้องให้เราไปดูนะคะ นี่เรามีบัตรด้วยเนี่ย เอาไว้สแกนห้องนะ
ใช่เอา ครับ เราไปเริ่มดูเลย อันที่หนึ่ง SCP อะไร
นี่นะคะ มีห้องหลายห้องเลย เราจะเลือกเข้าห้องไหนกันนะ
เอา
ค่ะ
ห้องนี้แหละห้องนี้ครับ
ห้องนี้มีอะไรเนี่ยไม่เห็นมีอะไรเลยอะ อะไรอ่ะมีแค่ปากกา SCP ปากกา SCP 067เป็นปากกานะครับโอ้เอาไว้วาดนี่เองเฮ้ยวาดโอ้โห
เฮ้ย
เอ้ยวาดตัวเราด้วยอ่ะ โคตรเจ๋งอ่ะ
เขาสร้าง SCP มาใหม่
อ๋ออันนี้คืออะไร SCP 109
ไม่ใช่ SCP
นี่ไง SCP 109
อ๋อ
เอาไว้ทำอะไรอ่ะ กินเหรอเฮ้ยกินได้ด้วย โอ้ยเจ๋งมากครับเดี๋ยวไปดูห้องอื่นกันดีกว่า
อ้าวไม่ใช่บัตรอ่ะ
เอาใช้บัตรก่อนครับอุ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย เราจะกินอะไรเนี่ยอุ้ยเราเผา ห้องนี้ได้ด้วยยู
ก็เธอ
ไฟไหม้ไฟไหม้
ก็ตรงนี้อ่ะมันคือไฟ
โอ้ยมีปืนด้วยอ่ะ
เอาไว้ อันนี้ปูนะครับเอาไว้ยิงเจ้า SCP พวกใจลายนะครับ
อ๋อแล้วเราจะออกจากห้องนี้ยังไง
ก็เอากาเสียบไงครับ
อ๋อ โอเค โอเคแล้วเราไปดูห้องไหนกันดี
แต่ว่าเราต้องใส่ชุดด้วยนะนั่นน่ะจะได้ใส่ชุดอ่ะเนี่ย
อ๋อมีชุดให้ใส่ด้วยใช่ไหมครับ
ชุดป้องกันชุดป้องกัน
เอาชุดไหนดีครับ
เอาชุด
ชุดเอา
เอาชุดอะไร
ยานอวกาศดีกว่า
ชุดนี้ก็ได้
ชุดอะไรก็ได้นะครับ
ไม่เห็นจะใส่ได้เลย
นี่อันนี้ก็เป็นอันนี้ชุด SCP
ใส่ไม่ได้เลยค่ะ
ใส่ไม่ได้นะอุ้ยแล้วเรา ทำไมหน้ากากเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ยเท่มากเลยครับท่านผู้ชม
เฮ้ยอันนี้คืออะไรนะครับ
อันนี้ใช้ได้อันนี้ใส่ได้
เนี่ย
นี่ใส่ได้เหรอเฮ้ยใส่ได้จริงๆด้วย
นู่นก็ใส่ได้
โอ้ยใส่นี้ดีกว่าเป็น เฮ้ย อะไรอ่ะ
เมื่อกี้ นี้กับหลับตาไงหลับตา
หลับตาเหรอ
ใช่หลับตาแล้วก็เปิดตา
เฮ้ยทำไมเป็นอย่างเงี้ย
ก็หลับตาไงครับ
เราจะไปดู SCP
อาป้าหลับตาอาป้าหลับตา
โอเคเดี๋ยวเราไปดู SCP ตัวไหนกันดีเดี๋ยวไปดูก่อนนะ
ทำไมมันหลับตาเยอะจังเลย
ทำไมต้องหลับตาอย่างเงี้ย โอ้ยไม่ดีเลยอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอื่น
เฮ้ย SCP ต้นไม้ เห็นแล้ว
ไหน
นี่
อ๋อเรานี่ไงข้างหน้าห้องก็จะมีบอกนะครับว่าเป็น SCP อะไร อันนี้เป็น
ต้นไม้
SCP-038 นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย
SCP ต้นไม้มันดุร้ายไหมครับผู้คนช่วยคอมเมนต์นะครับว่าไอตัวนี้มันดุร้ายไหม จะมีเชื้อโรคไหมนะครับ
อุ้ย มีห้องระบบห้องป้องกัน2ชั้นนะครับ
ใช่ครับเราลองไปดูกันเลย
ทำไมมาขยับมาด้านนี้
ไม่เห็นเข้าได้เลยครับ โอ้ยเปิดแล้วครับไหน SCP ต้นไม้ โอ้ ต้นไม้ใหญ่มากเลยครับ
แล้วมันจะทำแล้ว
โอ้ ย อะไรเนี่ย ตก ทำไงดี โอ้ย ตายเลย มันเป็นกับดักทุกคน
SCP ต้นไม้ถ้าใครเข้ามาต้นไม้แล้วต้นไม้มันจะหลอกเรา หล่นลงไป
เมื่อกี้เราตกน้ำตายนะครับ มันเป็นกับดักต้นไม้นะครับ
เราต้องใส่ชุดเหมือนเดิมใส่ชุดหมวกสีเหลือง
ถ้าใส่หมวกอะมันจะเป็นหลับตานะ แบบเมื่อกี้อะ
ใส่สีหมวกสี
ใส่สีเหลืองเหรอ โอเค โอ้โห
แล้วก็อย่างนี้นั่นน่ะ
ใส่ชุดอันนี้เหรอ เราใส่อันนี้ไหมเราใส่ชุด
ไม่ เอาอ่ะไม่อยากให้หรอปะเนี่ยใส่ไม่ได้บอกแล้ว
โอเค โอเค ใส่นี้ก็ได้ครับ
แล้วไปดู SCP อันอื่นกัน
เฮ้ย นั่นเห็นไหมมันหลับตาอีกแล้ว เราไม่น่าใส่หน้ากากอันนี้เลยอ่ะ มันไม่สนุกอ่ะ เราจะไปดูตัวที่มันน่ากลัวน่ากลัวหน่อย
โอ้
เฮ้ย
ยน่ากลัว
เฮ้ยอันนี้มันหัวกลับด้านนี่หว่า
เฮ้ย อันนี้น่ากลัวมากอ่ะ
หรือว่ามันแก่
เดี๋ยวเราลองเข้าไปดู
ตัวแก่หรือเปล่า
เราเข้าไปดูได้ไหมเนี่ย
น้ำไม้ต้องขยับมาด้านนี้สิ
ขยับมาด้านนี้
ฮะ อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
อ้าวยังไม่โดนต้องให้โดน
เอาโดนยังไง โอ้ยได้แล้วนี่ไง โอ้ย ไหนอ่ะ
นี่
อุ้ยน่ากลัวมากเลยทุกคน เฮ้ย
สองตัว
นี่ไง ประวัติ SCP ตัวนี้มันคือ มนุษย์กลายพันธุ์ที่เป็นซอมบี้ มันชอบกินเนื้อคน นี่ไง หน้าตามันจะเป็นแบบนี้กันนะครับทุกคน นี่ มันโหดมากเลย มันชอบกินเนื้อคน มันชอบออกหากินตอนกลางคืนนะครับ
ใช่นะครับถ้าเราตอนคืนเรา
เฮ้ย
ล่องหนีออกที่นี่นะครับ
ครับ ก็ในประวัติก็เขียนว่า มันสามารถวิ่งเร็ว วิ่งเร็วกว่ารถยนต์อีกนะครับ เราจะหนีมันไม่ได้เลย ถ้าเราเจอมันตอนกลางคืน โอ้ น่ากลัวมากเลยครับ ไหนมีอะไรให้ดูอีก เฮ้ย มันตามเรามาด้วยเนี่ย เฮ้ย มันจ้องมองเราตลอดเวลานะครับ ตอนนี้เราทำอะไรมันก็จ้องมองแล้วตามเรา เฮ้ย
ลองเข้าไปหามันสิ
แสดงว่ามันหิวมากเลยนะครับทุกคน ทำไงดียูมันหิวนะเนี่ย ดูมันตามเราสิ
เราก็จะออกจากที่นี่
อุ้ย อันนี้คืออะไร
มีประตู
โอ้ยมีประตูด้วยเฮ้ยแสดงว่าเราเข้าไปหามันได้อยู่
เข้าไปหามันสิ
ลองหน่อยนะเราลองเปิดให้มันออกมาก่อน ประตู เปิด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 แก๊สอ๋อมีให้เปิดแก๊สด้วยนะครับเนี่ยทุกคนเนี่ย คือแบบฆ่ามันเหรอ ไหนอะลองได้ไหม
กดตรงนี้สิ
ไหนเอ่ยไม่เห็นกดได้เลยครับทุกคน
ลองดูข้างตรงนู้นก่อน
เราลองเอาปืนยิงนะเฮ้ยเอาไฟเผามันเลยไหม หรือว่าเอาปืน ยิง
มันยิงไม่ได้มันเป็นฮ่องกง
อ๋อมันเป็นห้องเก็บของนะครับห้องเปิดไม่ได้
มันเป็นฮ่องกง
เดี๋ยวเราจะลอง กดไม่ได้ครับกดเปิดไม่ได้ ไม่ใช่ โอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นกันดีกว่า ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับตัวนี้ก็พอแค่นี้แล้วกัน ไป
ทำไมไม่เห็นต้องกดเลย
โอเคเราไปหาดูตัวอื่นกันดีกว่านะครับว่า
ไอตัวนี้คืออะไรอ่ะ
อ๋อ
อุ๊ยอันนี้น่ากลัว
อันนี้เป็นทหารน่าจะเป็นทหารนะใส่ชุดแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูตัวอื่น
เฮ้ยไอตัวอะไรอ่ะเนี่ย
วิมันเป็นสัตว์ประหลาดขยะมั้งอะ เฮ้ยมีเสียงปืนด้วย
เพื่อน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 จริง
ไหนอะ
นั่นไง
เอ้ยอันนี้ประตูอะไรอ่ะ
ไปดู SC เอ้ยอะไรอะ น่ากลัวมากครับ
เจ้าปากใหญ่นะเจ้าปากใหญ่
เจ้าปากเขมือบเจ้าปากเขมือบ
เราจะไปดูตัวไหนกันอีกนะ
เจ้าปากใหญ่ไม่ใช่ปากใบเหลือปากเขมือบมันต้องคือประตู
นี่เราจะเข้าไปดูตัวนี้
ไม่
SCP
เจ้าปากเขมือบมันมีหลายตัว
เราจะไปดูตัวนี้นะครับเนี่ย SCP 1120เนี่ย เราเข้าไปดูกันมันเป็นแบบว่าเหมือนผีอะผีผ้าห่มอะ เฮ้ยเปิดประตูแล้วอะ อุ้ยระบบ2ชั้นหรือว่าเขาให้ใส่ชุดนี้เนี่ย
เราใส่
นี่ไงเราใส่ได้แล้ว เราใส่หมวกละ
แต่ว่าเราใส่ชุดไม่ได้เพราะเราใส่ชุดหัว
โอเคแล้วก็เข้าไปดูกันเลยนะครับ
มันเหมือนผีหญิงอะที่
เฮ้ย นี่ไง เฮ้ย
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วไป
เข้าไปเลยเหรอน่ากลัวมากเลยนะเนี่ย
ไปสิเข้าไป
อีกตัวหนึ่งล่ะ
นี่เราแอบดูอยู่ตรงนี้ก็ได้เนี่ย
อยากลองเข้าไปอ่ะ
เข้าไปเลยเหรอ เข้าไม่ได้นะ
อ๋อทางนี้ล่ะทางตรงกลาง
นี่เหรอ อันนี้ก็เปิดไม่ได้นะ
อันนี้ล่ะ
อันนี้ก็เปิดไม่ได้นะ เขาให้เข้ามาดูเฉยๆครับเขาเข้าไปไม่ได้เพราะมัน
แล้วอีกอันหนึ่งอ่ะไปทางนี้
ดุร้าย
ทางนี้
อันนี้ก็เข้าไม่ได้มันเป็นเหมือนแบบว่าสวนสัตว์อะ แบบให้เข้ามาชมสัตว์ประหลาดที่มันน่ากลัว เขาไม่ให้เข้าไปข้างในเพราะมันดุร้ายมากเลยนะครับ อันนี้เราก็แค่มาชมเข้ามาชมเนี่ย
ท่านผู้ชมมันออกจากกับห้องได้แล้ว
เราไปดูตัวไหนกัน
เฮ้ยไอตัวนี้ล่ะไอตัวนี้ นี่นั่นน่ะ ตัว นี่แหละตัวไอซีนี่แหละ
อันนี้น่าจะเป็น
ตัวไฟหรือเปล่าเอ้ยหมาจิ้งจอก
หมาจิ้งจอกนะครับทุกคน เราเข้าไปดูกัน
เอ้ยไม่โดนต้องให้แตะให้มันโดน แตะให้มันโดน เออยังไม่โดนยังไม่โดน เอาไหม ไอเอซีเออเอาไหม
เปิดไม่ได้ครับโอ้เปิดได้แล้ว
เฮ้ยเปิดได้แล้ว
นี่ไง มีไหมไม่เห็นเลยอ่ะ
ลองเข้าไปสิ
หุยเข้าไปได้ด้วยเหรอเนี่ย
โดดแล้ว
อ้าว
โดดแล้ว
นี่เอาไว้มันเปิดเฉยๆ
โดดแล้ว
เปิดแล้วอะไรประตูยังไม่เปิดเลย
มันไม่ให้เปิดประตูแต่มันเปิดกระจกได้
ใช่
เนี่ยไอ้คนนี้
นี่ไงคนนี้เพื่อนเรา เดี๋ยวเข้าไปด้วย เราไปดูเลย
นะโอยาพูดค่ะ
ว้ายน่ากลัวมากเลยตัวเนี้ยเฮ้ย
โอ๊ยเจอแล้ว
เฮ้ยตัวนี้ไงที่
เหมือนจระเข้เลยอ่ะ
เรามันเป็นหน้าปกของ
โอ้ยเราเข้าไปดูก่อน โอ้โหมันอยู่ในน้ำนะมันอยู่ในน้ำนะ
เรากระโดดเข้าไป มันกระโดดเข้าไปได้
ไม่เอาเข้าไปก็โดนมันกัดตายสิ โอ้โห ดูมันสิครับ
มันหมุนใหญ่เลย มันน่าจะหิวโหย
มันน่าจะหิวไม่ได้กินอะไรมาเป็น10 เดือนแล้วมั้งครับเนี่ย อุ้ย
เอา
คนมาดูเยอะมากเลยครับ
ก็ต้องมีคนให้อาหารมันสิ
นี่ไง คนอุ้ยไปไหนอะ เฮ้ย ลงไปเลยเหรอ
มันไม่กัดอ่ะ
มันไม่กัดเหรอเนี่ย
เนี่ย
เฮ้ยไหนลองไปมั่งโอ้ย อุ้ย โอ้
อ๋อหรือว่ามันต้องให้โดนก่อนถึงจะตาย
เฮ้ยมันเผาด้วยอ่ะ
ใครเผา
เดี๋ยวเราลองเอาปืนยิงกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไง โอ้ย ไม่เป็นอะไรเลยนะครับทุกคนเฮ้ย
ต้องเข้าไปใกล้ๆ
ตายแล้วมั้ง
ไม่ตายนะครับโอ้ยทำไมไม่ขยับแล้ว
ตายแล้วมั้ง
ต้องเข้าไปใกล้ๆหรือเปล่า
เดี๋ยวเราจะเอาขวดไปเผามันเลยนะครับเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยมันตัวโตขึ้นอ่ะ
เฮ้ยมันกัดเพื่อนเราตายเลยอะ
มันตัวโตขึ้น
มันกัดเพื่อนเราตายเลยครับทุกคน
เมื่อกี้
เดี๋ยวเราจะเอาขวดไปเผามันเฮ้ยเฮ้ยนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจระเข้เฮ้ย โอเคคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับเราก็พามาสำรวจ SCP กันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างใช่ไหม
ใช่ค่ะใครชอบบ้างคะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะกับน้องยูกับน้าไม้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะ
บ๊ายบาย